โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับ ผมก็หายไปนานนะ หายไป เกือบเดือนได้ เพราะว่าผมมีสอบ แล้วก็ มีธุระมากมายเลยนะครับ แล้วผมก็ดีใจมากเลยที่มาเช็คช่อง YouTube ของผมเนี่ย เข้าไปดูปรากฏว่ามี 120 ซับแล้ว โอ้โห ขอขอบคุณมากเลยนะครับ คือเมื่อเดือนที่แล้วมันเพิ่งมีประมาณ 90 กว่าซับเอง นี่ผมเปิดมาดูอีกที 120 กว่าซับแล้ว ผมก็ต้องขอบคุณ ทุกคนมากเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนในการ สมัคร Discord นะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธียืนยันอีเมลนะครับ คือยืนยันอีเมลเนี่ยทุกคนขอมากันเยอะมากเลยเนาะ คือถ้าเราไม่ยืนยันอีเมลเนี่ยก็จะไม่สามารถเชิญบอทหรืออะไรต่างๆได้นะครับ โอเค ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ สมัคร Discord ก่อนเลย กดตรงนี้เลยครับ สมัครสมาชิก อีเมลแล้วก็ใส่อีเมลของเราไปเลยครับ ใส่ชื่อผู้ใช้ไปเลยฮะ ใส่ Gmail เราไปแล้วนะ ต่อไปชื่อผู้ใช้เราตั้งเป็นอะไรดีอะ ชื่ออะไร หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ หล่อ เท่ รหัสผ่านก็ตามใจท่านเลยนะ ใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดไปต่อนะครับ เพื่อที่จะสมัครบัญชีเรียบร้อยนะครับ บัญชีผู้ใช้ใหม่ เรียบร้อยครับ พอเราสมัครมาแล้วเนี่ยปุ๊บมันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลยหน้าแรกเห็นไหม นี่ ต่อมาครับยืนยันอีเมล นี่ไงทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมกรุณาเช็คอีเมลและทำตามขั้นตอนเนี่ยนะครับยืนยันอีเมลแล้วเราก็กดไปเลยส่งใหม่ตรงนี้กดปุ่ม นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าเราได้ส่งอีเมลยืนยันไปยังบัญชีของคุณแล้วนะเราก็กดตกลง ปุ๊บจากนั้นนะครับ เราก็ไปเช็คที่ Gmail ของเรากันเลย โอเค ไปตามผมเลยนะ นี่ครับเช็ค Gmail มาที่ Gmail เราครับ นี่ครับ นี่ไงมันขึ้นมาแล้ว ยืนยันที่อยู่อีเมลเนี่ยกดเข้าไปเลย เนี่ยเห็นไหมพอเรากดเข้ามามันก็จะขึ้นเนี่ย ยืนยันอีเมลเราก็กดยืนยันอีเมลเลยครับ รอสักครู่นะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยอีเมล verify แล้วเราก็กด continue to Discord แล้วเราก็กด open Discord เดี๋ยวดูสิเป็นไง นี่เรียบร้อยครับ จบแค่นี้แหละครับยืนยันอีเมล เสร็จเรียบร้อยฮะ ต่อมา ไปสร้าง server กันดีกว่า นี่จริงๆเสร็จหมดแล้วนะ <laughs> แต่ว่าผมก็มาสร้าง server แล้วเชิญบอทให้ทุกท่านได้ดูดีกว่า มาเช็คดูว่ามันจะเชิญได้ไหมเมื่อยืนยันอีเมลแล้ว ถ้าไม่ได้ยืนยันอีเมลอ่ะมันก็จะเชิญบอทไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือ ความรู้เบื้องต้น โอเค มาสร้าง server กันดีกว่า สร้าง server สร้างของฉันเอง สำหรับฉันและเพื่อนๆ นี่ครับ server ของหล่อเท่หล่อเท่เอาอันนี้ออกดีกว่า เป็นหล่อเท่หล่อเท่ ส่วนรูปก็ จะอัปโหลดไม่อัปโหลดก็แล้วแต่ท่านนะ กดสร้างเลย โอเค สร้าง server เสร็จเรียบร้อย ต่อมาไปเชิญบอท Hydra เข้ามากันดีกว่า มาเช็คดูว่ามันจะเชิญได้ไหม เมื่อเรายืนยันอีเมลแล้วนะ hydra bot นี่ฮะ hydra bot Hydra the Perfect Discord กดไปที่อันแรกเลยครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ผมก็สอนลงไปเยอะอยู่เหมือนกัน ยินไว้ Select a server หล่อเท่หล่อเท่ที่เราได้สร้างไว้นะ กด continue ไป Authorize I am a human เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> อะไรเนี่ย มอเตอร์บัสเหรอ ได้ มอเตอร์บัสโอเค อะไรอีก มอเตอร์บัสใช่ไหม โอเค มอเตอร์บัส
A few moments later.
Verify จบครับ เรียบร้อยบอทเข้ามาแล้วได้ยินเสียงอยู่เนี่ย แค่นี้นะฮะ เชิญได้แล้วเนี่ย จบ เรียบร้อยครับ ถ้าเราไม่ได้ยืนยันอีเมลอ่ะ มันก็จะเชิญบอทตัวนี้ไม่ได้นะครับ คือเชิญไม่ได้ทุกบอทเลยอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ยืนยันอีเมล โอเค ไหนลองไปฟังกันดูซิ เข้าห้องไปก่อน ไหนลองดูซิว่าจะฟังได้ไหม พิมพ์ชื่อเพลงไปเลย dot play เอาเพลงอะไรดีอะ เพลงน้ำลาย จบครับ แค่นี้แหละ โอเคครับ ประมาณนี้แหละ โอเคตัดการเชื่อมต่อไปก่อน แค่นี้ครับ คือเนื้อหาหลักๆของผมจริงๆเลยนะ ก็คือมาสอนการยืนยันอีเมลนั่นแหละ <laughs> ทุกคนขอมาเยอะครับ ผมก็กราบขอโทษทุกคนอีกจริงๆนะครับ ที่บางคอมเมนต์ผมก็ ไม่ได้อ่าน หรือว่ามองไม่เห็นเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเยอะมากครับผมก็ขอโทษจริงๆ ถ้าอันไหนที่ผมรู้ ผมก็จะพยายามตอบนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้จริงๆเนี่ย ผมก็จะ บอกไม่รู้เลยนะฮะผมก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่แบบว่า คอยติดตามผมกันมาเนาะ นี่ผมก็กลับมาแล้วแหละ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีธุระอะไรละ ก็ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไม่ได้มีแต่ Discord อย่างเดียวแล้วเรื่องไปเที่ยวที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วว่า จะไปเที่ยวระยองเนี่ย ปรากฏว่าทริปล่มแล้วนะ เพราะว่ามัน ยังไงอะ มันโควิดนะฮะเขาก็เลยไม่ไปกัน โอเคก็ฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ120 ซับจากทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ